ไปแลกกันที่จังหวัดกระบี่กันบ้างครับเปิดเวทีสิ้นทางสั้นทางสุขโครงการตลาดนัดคนรักสิ้นนะ ต่อยอดพัฒนาสู่ตลาดศิลปะที่ยั่งยืนครับ โดยที่เวทีสิ้น สร้างสั้นสร้างสุขลานประติมากรรมปูดำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายอนุวัฒน์โมดพริงกับผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เนี่ยได้ต้อนรับนายประสบ เรียงเงินนะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะประธานเปิดโครงการตลาดนัดคนรักศิลป์ของจังหวัดกระบี่ครับมีหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนชมรมกระบี่อาร์ตสเปซนะครับและก็เยาวชนคนรักศิลป์ รักด้านศิลปะเข้าร่วมจำนวนมากสำหรับโครงการตลาดนัดคนรักศิลป์จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนประมาณจากสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อสร้างรายได้กับศิลปินกระบี่ผู้ประกอบการด้านศิลปะโดยการเปิดพื้นที่พบปะระหว่างผู้ที่ผลิตงานศิลปะกับผู้บริโภคงานศิลปะนะครับและก็พื้นที่การสร้างรายได้แก่ชุมชนโดยใช้มิติทางศิลปะวัฒนธรรมพัฒนาต่อยอดสู่ตลาดนัดศิลปะอย่างยั่งยืนในอนาคตและก็นำไปสู่การสร้างรายได้แก่ศิลปินนะครับนะภูมิปัญญาท้องถิ่น เครือข่ายศิลปะประชาชนและก็ชุมชนครับ
โดยนายประสบเรียงเงินค่ะผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยก็กล่าวว่าในปีพ.ศ. 2561 เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการพิจารณาคัดเลือกให้จังหวัดกระบี่เป็นเมืองศิลปะหนึ่งใน3เมืองของประเทศค่ะ3เมืองที่ว่าก็มีจังหวัดกระบี่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดเชียงรายสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมด้านศิลปะรวมสมัยให้กับจังหวัดกระบี่มาอย่างต่อเนื่องค่ะเช่นการจัดงานศิลปะระดับนานาชาติ Thailand Biennale กระบี่นะคะ2018 เทศกาล146 ปีกระบี่เมืองศิลปะเทศกาล147 ปีกระบี่เมืองศิลปะเทศกาล
อืม
ยนต์เมืองสิ้นกินข้องร้อยในปีพ.ศ. 2565 แล้วก็สนับสนุนงบประมาณในด้านการจัดมหกรรมศิลปะแห้งแซงซี่และเทคโนโลยีในงานเฉลิมฉลองครบรอบการก่อตั้งเมืองกระบี่อายุครบ150 ปีและสนับสนุนการจัดกิจกรรมตลาดนัดคนรักศิลป์จังหวัดกระบี่ประกอบกับจังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการขับเคลื่อนงานกระบี่เมืองศิลปะที่มีความสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่องโดยภายในงานค่ะจัดให้มีกิจกรรมนิทรรศการศิลปะหมุนเวียนกระบี่เมืองศิลป์และก็การสาธิตการสร้าง สรรค์ศิลปะค่ะมีเวทีศิลป์สร้างสั้นสร้างสุขนะคะจะจัดกันทุกวันเสาร์ค่ะก็คือเสาร์ที่5
อืม
12 19 และก็26 สิงหาคม 66 เริ่มกันตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นไปจนถึง2 ทุ่มค่ะใครสนใจไปเจอกันได้นะคะที่เวทีศิลป์สร้างสั้นสร้างสุขลานประติมากรรมปูดำถนนอุดรกิจตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ
อืม